สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายบันเทิงและคนทำงานกลางคืนทุกๆท่าน ผมยีน หรือที่ทุกคนเรียกว่าไอ้ลิงสุดหล่อนั่นเองนะฮะ วันนี้ในฐานะที่ผมทำงานกลางคืน หรือทำงานในสายบันเทิงคนหนึ่ง ก็อยากจะออกมา เสนอมาตรการการแก้ปัญหา เพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเมื่อสถานบันเทิงได้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งหนึ่งมาตรการที่ผมอยากจะเสนอนั้นมี 5 ประการนะครับ ข้อ 1 ให้ตรวจวัดอุณหภูมิและใส่แมสกันทุกคน ข้อ 2 ให้ทุกท่านที่เข้าใช้บริการเต้นอยู่โต๊ะตัวเองเท่านั้น อย่าเดินบ่อย อย่าเข้าห้องน้ำบ่อย ข้อที่ 3 ต้องบอกการ์ดหรือผู้ดูแลหน้าร้านว่าห้ามบุคคลที่ใจล้านหรือล้านผู้หญิงหรือล้านผู้ชาย ห้ามเข้าร้านเด็ดขาดเพราะพวกนี้มั่วเดินทุกโต๊ะจีบทุกโต๊ะเป็นอันตรายครับ สามารถเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อได้ ห้ามเข้าเด็ดขาดนะครับ ติดป้ายใหญ่ๆไปเลย แล้วข้อที่ 4 นั้นง่ายๆครับ เขียนชื่อติดแก้วตัวเองไว้ เขียนใหญ่ๆเลย บอกพนักงานเสิร์ฟเขียนกำชับว่าต้องเขียนไว้ หรือจะให้ดีก็คือนำแก้วมาใช้บริการทุกครั้ง ข้อที่ 5 ข้อนี้เห็นบ่อยครับ เมาแล้วอย่าทำตัวรู้จักคนอื่นเข้าไปทั่ว พวกนี้เห็นบ่อยมาก ยิ่งเมานี่เหมือนนายกคนหนึ่งเลย เดินทั่วร้านไม่รู้ใครเป็นนายก พอเมาปุ๊บผีนายกเข้าสิงทันที ข้อที่ 6 ห้ามเข้าห้องน้ำเกิน 1 คนต่อ 1 ห้อง พบเห็นกันบ่อยครับ นี่เป็นปัญหาหลักของผับณปัจจุบันนี้ 1 ห้องเข้ากันที 3 คน 4 คน ไม่รู้มันจะเข้าไปทำอะไรกันนักหนาก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผู้ประกอบการทุกท่าน ถ้าเราทำตาม 6 มาตรการนี้ ผมหวังว่าคงจะไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น และผับหรือสถานบันเทิงทั่วประเทศก็สามารถเปิดไปได้ยาวๆครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝากคำคม หรือว่าคติเตือนใจทุยเอาไหมทุยแล้วก็สุดท้ายนี้กระผมไอ้ลิงสุดหล่อก็อยากจะฝากข้อคิดดีๆไว้สักหนึ่งข้อนะครับ มิตรภาพที่ดีจะไม่จางหายถ้ามิตรสหายไม่ติดครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ